ท่านก็ถามเข้ามาว่า ในสนามบอกผมหน่อยครับว่า เราจะไปเล่นจะไปอะไรในสนามเนี่ยบอกผมหน่อยเล่นยังไง ก็ตอบตรงนี้เลยครับว่า จริงๆแล้วเนี่ย มันก็อยู่ที่ ไหวพริบ ปฏิภาณของท่านนะครับว่าท่านจะเข้าจะออกจะเร็ว ทำยังไงนะครับ ส่วนผมนั้นนี่ก็ถ้าได้ไปคลุกคลีตอนที่เขาประกบ คู่ได้ไปจับได้ไปดูไก่ 4-5 ตัวระหว่างที่ผมไปดูเนี่ยมันได้คู่กันระหว่าง 4-5 ตัว 6 ตัวมันได้คู่เนี่ย ผมจะได้เปรียบอยู่นิดนึงก็คือผมรู้ว่าก่อนที่ยังไม่ตีผมรู้เชิงมันตัวไหนที่จะแพ้เชิงตัวไหนที่จะตีตัวไหนก่อน นี่คือข้อดีที่ผมรู้ นะครับมันอาจจะได้เปรียบ เวลานั้นแล้วก็เราจะชิ่งเราจะทำยังไงให้ได้2ทาง3ทางนะครับ มันมีข้อดีอยู่แค่นี้เองครับ ไอ้ส่วนที่ว่าท่านจะทำยังไงให้ ได้เปรียบได้อะไรเขาเนี่ยมันอยู่ที่ไหวพริบปฏิภาณของท่านจะเข้าจะออกจะชิ่งยังไง นะครับ ออกให้เร็ว วิ่งให้ทันออกให้เร็ว ก็ สำหรับวันนี้ ขอได้รับความขอบคุณจากผม ยิ่งยงฟาร์มครับสวัสดีครับ